ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม วี พี เจ เค เบนาวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Final Fantasy ภาคสองนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับมีคนขอกันเข้ามานะครับโอเคไปไปดูกัน ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะฮะไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ อ๋อนี่นี่นี่อันนี้มันเป็นอะไรนี่นะตัวละครไปละ ก็ทุกคน อัน ไม่ว่าถ้าผมเล่นไม่เป็นก็ขออภัยนะเพราะผมเพิ่งเล่นนะ มันเล่นยังไงเนี่ยมันเล่นยังไง มันเล่นยังไงเนี่ยทุกคน เปิดฟงเปิดไฟได้เลยเว้ย อืม อยู่ อะไรเนี่ย ผมเล่นไม่เพนทุกคน ดูกัน ไอ้ที่นี่ใครเนี่ยโอ้เต็มไปหมด ใครใครใครบ้างเนี่ยโอ้ ผมเล่นไม่เป็นนะทุกคนก็ขอไปนะโอ้ มันคืออะไรกัน เนี่ยมันเล่นยังไงเนี่ยอ่ะ เกมผีเกมผีเขาได้มาเกมผี เกมผีโคตรร้อนเลยทุกคน ตัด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  ก็ขอไปนะทุกคน ก็ยังไม่มีวี่แววเลยนะฮะที่จะแบบมีอะไรนะ ดูกล้องหน่อยสิ ตีหนึ่งแล้วเหรอ เอ๊ะ อืม ก็ คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาทำต่อนะครับถ้าเล่นเป็นนะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเล่นให้ดูแค่นี้ นะครับบ๊ายบาย